1,600ไม่ทันพี่ตอนนี้นำอยู่ที่ 3,000 นะครับพี่ใส่เดินหน้าอย่าใส่ถอยหลังนะครับพี่ชายจ๋าใจคอไม่ค่อยดีพี่เฮ้ย 3,000 จริงเหรอผมจบเลยดีกว่าบางพี่ไม่มีใครใส่ต่อแล้วใช่ไหม ไม่ว่านะไม่มีบิดแรกรอปาดรอจบไม่ได้นะผมบอกแล้วนะพี่ใส่เดินหน้าครับพี่อย่าใส่ถอยหลังนะโอ้โหจาก 3,000 เหลือ 1,500 1,600 พี่ชายจ๋าเป็นเรื่องแล้ว เอาลุยจากพี่นำอยู่ที่ 3,000 มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับเนื้อตะกัว ผสมชนวนฝังแผ่นทอเสกพี่ชายนำอยู่ที่3โอ้โหมีคนเดียวเองเหรอ2 คนเด็พี่เอก800แล้วก็พี่ณัฐวุฒิ 3,000เอาไม่เป็นไรพี่ถ้าจบ 3,000 ก็ไม่ว่ากันโอ้โห รายการนี้ เลข number เลข code number รายการนี้ ไม่ขึ้นครับพี่1721ครับพี่หาบงอหาบทออีกต่างหาก มีใครให้มากกว่า 3,000 ไหมครับพี่ นำอยู่ที่ 3,000 รายการนี้พี่ณัฐวุฒิถ้าพี่มองว่ามันไม่คุ้มพี่ยกเลิกได้เลยนะผมไม่ว่านะครับพี่ผมจะได้เอาเก็บไว้ก่อน อย่าลืมนะเมื่อวานก็จบไป 3,200 3,300 แล้วพี่เลขกี่หลักไม่รู้4 หลักหรือ3 หลักนี่แหละ นำอยู่ที่ 3,000 ผมนับ3ไปแล้วพี่มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับใครไม่มีบิดแรกรอปาดรอจบไม่ได้นี่คือเนื้อตะกั่ว ผสมชนวนฝังแผ่นทอเสกนับ2ครับพี่ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวพี่รายการนี้นับ2ไปแล้ว 3,000 จริงเหรอวะเนี่ยพี่ ใช่เหรอ เมื่อวานจบไป 3,300 หรือ 3,200 นี่แหละถ้าจำไม่ผิด อ่ะผมนับ1ครับพี่ผมนับ1ครับพี่ชายจ๋ายินดีด้วยนะครับ 3,000 โอ้โหไอ้มีคุณไอ้บะไลไส้ไม่จบสักทีนับดีเลย3 2 1พี่ ไปพี่ 3,000 ก็ 3,000 พี่ชายจ๋าจบการประมง ยินดีด้วยนะครับเข้าเส้นชัยไปแล้ว หวานเจี๊ยบ พี่ณัฐวุฒิ แคปหน้าจอดันก้าผมหน่อยพี่ณัฐวุฒิถ้าพี่มองว่ามันไม่คุ้มพี่ยกเลิกได้นะผมไม่ว่านะพี่ยกเลิกได้เลยนะครับถ้าพี่มองว่ามันไม่คุ้มนะผมยกให้ยกเลิกได้นะครับ แต่พี่เขาไม่น่าจะยกเลิกแล้วล่ะเขากด9มาแล้ว บอกได้นะครับยกเลิกได้นะพี่นะถ้ามองว่ามันไม่คุ้มนะครับ